เมเจอร์สวัสดีครับ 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 Major Furniture สวัสดีครับ จากเมเจอร์นครศรีธรรมราชนะครับวันนี้พบกันใน หน้าเพจของ Major Furniture Mall นะครับ10 สาขาทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นโคราชอุดรนะครับ แล้วก็ ขอนแก่นฉะเชิงเทรา พิษณุโลกราชบุรีสุพรรณบุรี นะฮะภูเก็ต สุราษฎร์ธานีและก็นครศรีธรรมราชนะครับสินค้าราคาโดนใจ สินค้า ในรูปแบบที่ท่านลูกค้าจะต้องไม่พลาดนะฮะไปเป็นเจ้าของกันนะฮะ ใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นเลยหรือว่าสอบถามทางหน้าเพจเราได้นะครับพร้อมโปรโมชั่นดีๆนะฮะท่านลูกค้าที่มีบัตรเครดิตก็ผ่อน 0% ท่านลูกค้าที่ ต้องการผ่อนบัตรผ่านบัตรประชาชนเราก็เปิดบริการ ผ่อนผ่านบัตรประชาชนทุกสาขาครับสอบถามกันได้นะฮะวันนี้ เปิดบริการทุกวันนะครับวันนี้ก็เปิดนะฮะทุกสาขาเลยเปิดถึงบางสาขาเปิดถึงทุ่มนะฮะโดย บางสาขาก็จะเปิดอยู่ที่ 18 นาฬิกานะฮะอย่างสุพรรณบุรีโคราชและก็เรานะฮะนครศรีธรรมราชเปิดถึง 18 นาฬิกานะฮะปรับปรุงใหม่นะครับเปิด 9 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกาทุกวันนะอ่ะ ช่วงนี้ หลังปีใหม่กันแล้วนะฮะ หลังปีใหม่กันแล้วหลายท่าน ช่วงหน้าร้อนนะฮะมีโครงการอยากจะเปิดคาเฟ่หลายๆท่านกำลังหาเฟอร์นิเจอร์กันอยู่นะหลายท่านเปิดออฟฟิศหลายท่านเปิดร้านอาหารนะครับ ช่วงนี้ช่วง ปีทองมังกรทองเนาะก็ มาหาสินค้าจากเราได้เฟอร์นิเจอร์สวยๆนะครับวันนี้แนะนำ เริ่มกันแล้วกันนะครับวันนี้แนะนำในส่วนของ ที่จะนำเข้าไป ในบ้านของท่านก็ได้ไปจัดในสวนก็ได้หรือว่าจัดเป็นร้านค้า ร้านกาแฟนะฮะแนะนำกันไปนะครับ ชุดนี้มาใหม่เลยนะฮะเป็นชุดเหล็กนะตัวนี้เป็นเหล็ก การพ่นสีอาบสีนะครับก็จะพ่นกันสนิมนะตัวนี้สามารถทั้งภายนอกและภายในได้นะครับขนาด2ที่นั่งนะฮะมีขนาด2ที่นั่งบวก1ที่นั่งบวก1ที่นั่งพร้อมกับเป็นโต๊ะกลางโต๊ะกลางก็เป็นดีไซน์ที่เก๋ไก๋มากนะเหมาะสำหรับ ใช้งานจริงๆสวยจริงๆครับของจริงนี้หนัง PU นะ ตัวนี้จะเป็นหนัง PU บุ เย็บสวยมากนะให้ดูใกล้ๆเลยนะครับให้ดูใกล้ๆเลยหนังวาวเลยทีเดียวเป็น PU oil ครับตัวนี้เป็น PU oil เรียกว่าให้ความนุ่มสัมผัสนุ่มแล้วก็ นั่งนะครับ อัดด้วยฟองน้ำอย่างหนาเลยนะตัวนี้ราคาพิเศษครับใกล้สาขาไหนสอบถามสาขานั้นดูนะครับนี่ให้เลือกสีดำแล้วก็สีขาวนะครับยังไงก็ เรียนเชิญครับตัวนี้ขอบอกว่าคุ้มค่าราคามาก นะ ฮะชุดใหญ่เข้ามาหน่อยถอยนิดนึงนะดูชุดไม้ชุดใหญ่หน่อย นะครับชุดไม้ชุดใหญ่ตัวนี้จัดรายการพร้อมกับโต๊ะกลางเช่นเดียวกันนะครับ3+1+1 นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นไม้ แท้ๆอย่างหนาสำหรับท่านลูกค้าที่จะบอกว่าอยากได้ความทนทานนะครับอยากได้ความทนทานอยากได้ดีไซน์ที่แบบเรียบหรูเรียบง่ายพร้อมโต๊ะกลางสำหรับ สำนักงานร้านรับ ลูกค้าของท่านนี่เลยนะฮะตัวนี้จัดให้กับท่านเลยนะครับในราคาสุดพิเศษ 11,900 บาทนะ มาด้านนี้ต่อแล้วกัน หรือจะเป็น ส่วนเก้าอี้บาร์นะครับส่วนเก้าอี้บาร์เรามีให้เลือกหลายรูปแบบนะฮะปรับสูงปรับต่ำหรือปรับหมุนเฉยๆนะปรับหมุนเฉยๆก็อย่างนี้นะฮะปรับขึ้นลงไม่ได้บางท่านอยากได้ปรับขึ้นปรับลงมีพนักพิงไม่มีพนักพิงนะครับเรามีหลายรูปแบบเริ่มต้นแค่ 1,290 บาทนะครับเริ่มต้นที่ 290 บาทนะครับตัวนี้สินค้า มีให้เลือกหลากหลายมีทุกสาขาเลยนะครับอันนี้มีทุกสาขาบางสาขาอาจจะมีจำนวนน้อยหน่อยบางสาขาสามารถสั่งได้ทุกรุ่นนะครับที่เรามีอยู่ตรงนี้ท่านสนใจแคปหน้าจอไว้แล้วก็ถามผ่านหน้าเพจได้หรือเข้าไปถามสาขาใกล้บ้านของท่านนะครับตัวนี้ เมื่อกี้บอกว่า 1,290 บาทตัวนี้นำมาจัดรายการอยู่ 1,090 บาทนะเป็นเก้าอี้บาร์ทรงปกตินะครับไม่ได้ปรับขึ้นปรับ ลงนะฮะตัวนี้สำหรับท่านลูกค้าที่อยากได้ไปใช้งานเรื่องของเก้าอี้บาร์มา โซฟารับแขกอีกอย่างหนึ่ง ดีไซน์มาใหม่ครับช่วงนี้โซฟารับแขกชุดรับแขกนะเขาเรียกว่าชุดรับแขกเยอะมากนะ L shape ก็มีมาใหม่ๆเลยแต่วันนี้อยากนำเสนอเรื่องของโซฟาที่เป็นชุดรับแขกนะครับเพราะว่านานๆทีจะได้นำเสนอในชุดแบบนี้นะ ตัวนี้ เป็นหนัง PU ครับไม่รวมโต๊ะกลางนะครับ3บวก1 3ที่นั่งบวก1ที่นั่งบวก1ที่นั่งตัวนี้จะเป็นดีไซน์3ชิ้นเป็นดีไซน์3ชิ้นแล้วก็ขาไม้นะครับตัวนี้จะเป็นขาไม้โครงสร้างไม้จริงด้านในนะครับบุด้วยฟองน้ำอย่างดีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เห็นว่า Pocket Spring นะ โซฟาเราเยอะนะฮะต้องสัมผัสดูบางตัวเป็นเขาเรียกว่าบุฟองน้ำโดยปกตินะครับ ทุกวันนี้ ที่นำเข้าของเราส่วนใหญ่จะเป็น Pocket Spring เพราะว่าการใช้งานของ Pocket Spring มันให้ความ ก็เรียกว่าการให้สัมผัสที่ นุ่มแล้วนั่งสบายนะตัวนี้เข้ามาดูกันได้ครับตัวนี้เข้ามาดูกันได้หรือว่าสั่งเพิ่มเติมได้ในสาขาที่ใกล้บ้านนะครับอย่างที่บอกครับบางสาขายังไม่ได้ลงนะครับตัวนี้3ชิ้นนะ3ชิ้นดีไซน์สวยครับออกแบบที่แบบ เป็นแนว ก้ำกึ่งนะเป็นแนวก้ำกึ่งก็เรียกกันแล้วก็โครงสร้างด้านข้าง บุหนังทั้งตัวตัวนี้จะเป็นหนังทั้งตัวเลยนะฮะในราคา 18,900 บาท 18,900 บาทนะมาตัวต่อไป นี่ถ้าลูกค้าบอกว่าไม่อยากได้หนังทั้งตัวอยากมีแขนที่แบบ วางแล้วแบบ เขาเรียกว่า มัน วางแก้วน้ำได้นะเขาว่าอย่างนี้นะตัวนี้3ที่นั่งเช่นเดียวกันตัวนี้เป็นโทนสีดำนะครับแล้วก็ วางด้วยแขนแบบไม้ ปิดผิวนะครับตัวนี้โครงไม้เช่นเดียวกันตัวนี้จะมีความบางกว่าตัวเมื่อกี้นะฮะจะมีความบางกว่าแต่ว่าดีไซน์ที่แบบ สุดยอดเช่นเดียวกันนะอันนี้ขายราคาก่อนครับราคาขายในราคาเท่ากันนะฮะ 18,900 บาทตัวนี้จะไม่รวมโต๊ะกลางนะครับท่านลูกค้าสามารถเลือกโต๊ะกลางที่ท่านลูกค้าชอบ แล้วก็ดีไซน์เข้ากันได้ช่วงนี้โต๊ะกลางของเราก็จัดราคา สุดๆเลย <laughs> ช่วงนี้โต๊ะกลางเราเยอะมากโต๊ะกลางแบบหลายดีไซน์มากมายเลยทีเดียวนะดีไซน์การเย็บ ที่เรียบง่ายแต่ดูหรูนะ มาดูกัน 18,900 บาทนี่สไตล์ คลาสสิก นะคลาสสิกนะเป็นไม้เช่นเดียวกันเป็นโครงไม้จริง นะตัวนี้จะมี หนักนะตัวนี้หนักไม่ใช่เบาๆนะครับตัวเล็กๆนี้ ตัวนี้โครงไม้แข็งแรงมากผมบอกเลยนะครับหลายๆร้านนำไปใช้กันหลายๆคาเฟ่เอาไปใช้กันนะด้วยแบบว่านั่งเช็คอินนั่งคุยนั่งอะไรกันประมาณนี้เลยใช้งานทำงานอะไรประชุมกันก็ยังได้เลยนะหรือว่าเอาไปชุดรับแขกในห้องทำงานของท่านก็สามารถปรับแต่งในพื้นที่ที่ลูกค้าต้องการได้ตัวนี้มาพร้อมกับโต๊ะกลางครับมาพร้อมกับโต๊ะกลาง จัดรายการอยู่แค่ 16,500 บาทนะ 16,500 บาทมาด้านนี้ต่อ นะ ดีไซน์ที่เป็น โต๊ะสนาม ก็ยังมีให้ท่านเลือกอีกนะครับซึ่งจะเป็นเก้าอี้กับโต๊ะนะตัวนี้เก้าอี้2ที่นั่งตัวนี้นำเสนอไปแล้วนะอยากทบทวนให้ท่านลูกค้าได้ เอาไปใช้กันเขาบอกว่าจัดราคาถูกมาก นะครับ แต่ราคาถูกมาก 3,990 3,990 คุ้มสุดๆนะครับโครงเหล็กนะฮะเหล็กแข็งนะไม่ใช่เหล็กโปร่งนะครับตัวนี้เหล็กแข็งไม่ใช่เหล็กโปร่งลองมาดูกันนะครับโต๊ะก็จะเป็น ปิดผิวนะครับขออนุญาตแจ้งว่าเป็นโต๊ะปิดผิวนะครับในราคา 3,990 อยากได้โต๊ะหวายมีแบบสีน้ำตาลสีดำนะโต๊ะ ชุดใหญ่นะครับบางร้านจะมีชุดใหญ่ก็เลือกดูกันได้นะหรือจะเป็นชุดโต๊ะสนามเป็นโครงเหล็กไม้จริงนะครับก็มีให้เลือกหลายแบบเช่นเดียวกันอยากได้โต๊ะแบบน่ารักน่ารักนะ ก็คู่กับเก้าอี้นะตัวนี้ ก็มีให้เลือกหลายหลายลายนะตัวนี้มี 2-3 ลายเลย นะครับ มาใน สนามอีกรอบหนึ่งนะครับ ชุดหลับนะครับโซฟาตัวนี้ เป็นโซฟาสนามนะก็เป็นเก้าอี้2ที่นั่งนะครับแล้วก็เป็น3ที่นั่งตัวนี้ตะข่ายด้านหลังนะฮะเขาเรียกว่าเป็นดีไซน์ที่ออกแบบมา ก้ำกึ่งทันสมัยนะครับแล้วก็ย้อนยุคนะขอบอกว่า ใช้งานคุ้มค่ามากกับโต๊ะกลางนะตัวนี้มาพร้อมโต๊ะกลางถูกมากๆนะฮะ 12,900 บาทนะครับหรืออยากได้ดีไซน์ เก๋ๆนะนี่ไกลๆเก๋ๆตัวนี้จะแยกชิ้นขายนะ ตัวนี้แยกชิ้นขาย นะครับ ก็ มีให้ท่านเลือกเช่นเดียวกันอยากได้โต๊ะเช็คอินนะ อยากได้โต๊ะเช็คอิน นี่จักรยาน ตอนแรกผมสั่งแล้วบอกว่าอยากได้จักรยานสีแดงเขาบอกว่ามันไม่ใช่ <laughs> นะครับ ไม่ใช่ต้องเป็นสีดำมันไม่เข้ากับธีมของมันเนาะต้องเป็นจักรยาน สีดำนี้นะครับเป็นโครงสร้างใช้คำว่าโครงสร้างนี้นะเป็น เป็น จักรยานแท้ๆครับเป็นจักรยานแท้ๆเลยตัวนี้เป็นจักรยานแท้ๆแล้วก็มาปรับแต่งดีไซน์จัดรูปลักษณ์รูปทรงให้ได้ใช้งาน เพิ่มมูลค่านะฮะแต่ราคาแค่ 8,900 นะ ราคาแค่ 8,900 บาทนะครับ บอกว่าพี่เอาไปปั่นได้ไหมต้องถอดครับ ต้องถอดแล้วก็ต้องเปลี่ยนยางเป็นอะไรอีกเยอะเลยนะแต่ว่าตัวนี้เป็นจักรยานที่มา นำเสนอให้กับท่านลูกค้านะ งานสไตล์สนามอย่างที่บอกยังมีอีกเยอะนะฮะให้ท่านเลือกมารูปแบบใหม่ๆหรือว่า ตามที่แบบลูกค้าต้องการนะครับสามารถสั่งได้ครับตัวนี้สามารถสั่งได้สามารถสั่งได้ที่ เรียกว่า ดีไซน์แบบที่ท่านชอบนะครับชอบตัวไหนบางทีลูกค้ามาจำนวนอาจจะมีแค่ชิ้น2ชิ้นลูกค้าอยากได้เป็น10นะครับก็สามารถสั่งออเดอร์กับเราได้นะฮะ ก็ ขออนุญาตดูรอบๆแล้วกันนะ เรามีให้เลือกมากมายนะครับเขาบอก Major Furniture Mall สินค้าเยอะแยะนะครับสินค้าเยอะแยะที่จะให้ท่านเลือกไม่ว่าจะเป็นโต๊ะอาหารมาใหม่ๆเลยอย่างที่ผมบอกครับโต๊ะอาหารมาใหม่ๆโซฟามา อยากนำเสนอโซฟามากเลย L shape ตัวนี้ นะครับ งานหลุยงานหลุยงานหลุยไม้สักนะครับ ของเราจะเป็นงานหลุยไม้สักแท้แล้วก็การันตีด้วยใบ cer นะครับเรามีใบ cer ให้กับท่านแน่นอนนะครับว่าของเราเป็น ไม้สักแท้นะ มาดูกันนะครับตัวนี้ปิดท้ายด้วยตัวนี้แล้วกันโอ้วันนี้คนดูเยอะจัง ขอบคุณมากเลยนะครับพอดีว่าเสียงเป็นไม่สบายนิดนึงนะฮะอาจจะพูดติดๆขัดๆเป็นโซฟาปรับนอนนะตัวนี้ อ่ะขออนุญาตแล้วกัน ให้ท่านลูกค้าได้ดู นะครับ โซฟาดูดวิญญาณ กำลังฮิตนะตัวนี้ หลายๆเพจหลายๆร้านจัดรายการกันอยู่สำหรับโซฟาแบบนี้นะฮะใช้คำว่าโซฟาแบบนี้ไม่ใช่รุ่นนี้นะโซฟาที่ดีไซน์ออกมา ข้างล่างเป็น pocket spring ข้างบนเขาเรียกว่าบุ ใยสังเคราะห์นะครับบางที่จะใช้ขนห่านขน แพะขนเป็ดอะไรประมาณนี้เลยนะครับเป็นโซฟาที่ใช้ฟังก์ชัน ง่ายๆนะครับดีไซน์สวยๆนะครับ ตัวนี้ปรับนอนได้ไหม นาน อ่ะตัวนี้ปรับนอนได้อีกนะ นี่ สามารถปรับนอนได้นะครับ ดูกัน นะครับแถมหมอนตั้ง7ลูกเลย นะ เอาไปเป็นเตียงนอนก็ได้เอาไปเป็นโซฟาพักผ่อนที่บอกว่าคุ้มค่าราคามากๆเลยนะครับฟังก์ชันตัวนี้มี USB ด้วยใช่ไหม นะครับ ก็ เพิ่ม USB ตัวนี้ใช้ USB ด้านข้างนะครับจะใช้ USB ด้านข้าง เพื่อการใช้งานที่ สมบูรณ์แบบนะ ลองดูก่อนแล้วกัน นะครับตัวนี้เก็บเข้านะครับ มีให้เลือกหลายสีครับตัวนี้มีให้เลือกหลายสีถ้าลูกค้ารุ่นชัวรี่นะครับเข้าไปดูทุกสาขามีจำหน่ายแล้ว นะฮะไปสัมผัสไปนอนไปนั่งดูนะฮะ นี่ขอบอกว่านุ่มมากๆครับสำหรับโซฟารุ่นนี้ช่วงนี้ขายดีมากนำมาจัดรายการในช่วงราคาสุดพิเศษ ร้านอื่นจะ 30,000 40,000 เราไม่ทราบนะครับของเราจัดแค่ 26,900 บาท 26,900 บาทครับโซฟารุ่นนี้ ขอบอกว่าคุ้มสุดๆนะฮะคุ้มสุดๆตอนนี้มีโซฟาหนังแกะมานะครับมีโซฟาหนังแกะมานั่นอยากดูไหมนะครับในวันถัดไปเดี๋ยวเราจะ present เราจะรีวิวให้กับท่านนะครับโซฟาหนังแกะนะช่วงนี้มีมา1ตัวแล้วในสัปดาห์หน้าจะมีเข้ามาอีกนะครับ ถ้าลูกค้าที่ถามหาหนังแกะนี่เก็บก็ง่ายนะ อ่าน นะ ใครๆก็ใช้งานได้ครับ สะดวกสบายอยากปรับนอนก็ได้หรือว่าจะเป็นโซฟาปกติก็ได้สำหรับรุ่นนี้ 26,900 บาท 26,900 บาท นะครับรีบมาเป็นเจ้าของกันเลยนะ สินค้าแต่ละสาขาสั่งมาจำนวนที่แบบ ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเป็นสินค้าขายดีนะฮะก็คอยทยอยแบ่งให้กับทุกสาขาให้ได้มีขายได้มีจำหน่ายนะครับ สามารถสั่งได้ นะครับถ้าลูกค้าต้องการสีเพิ่มเติมนะ อย่าลืมครับ Major Furniture Mall มี10สาขามี10สาขาย้ำผมย้ำทุกครั้งนะฮะมี10สาขาทั่วประเทศแล้วก็ บริษัทในเครือนะครับก็ ใกล้ตรงไหนเข้าไปดูกันนะครับเปิด ตอนนี้อย่าลืมครับเปิด 9 นาฬิกา ถึง 18 นาฬิกา นะครับ ขออนุญาตคุณลูกค้านะครับ 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาทุกวันไม่มีวันหยุดราชการนะครับใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นมีโปรดีๆสินค้าดีๆตอนนี้สาขาสุพรรณสาขาโคราชสาขานครศรีมีมุม พิเศษนะครับสินค้าลดสูงสุดถึง 70% เลยนะครับสินค้าตัวโชว์นะฮะ สินค้าตัวโชว์นำมาลดให้กับท่านขออนุญาตแจ้งว่าเป็นสินค้าตัวโชว์นะครับแล้วก็มีสินค้าตัวใหม่นำมาลดถึง 70% นะครับเข้าไปสอบถามเข้าไปดูกันได้นะครับแล้วพบกัน ในสัปดาห์ต่อไปแล้วเราวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ